แม่นจริงมาแล้ว ให้ถูก 38 และ 61 สองงวดติด สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC มาอัปเดตข้อมูลจากหวยซองที่ให้ถูกติดต่อกัน2งวดซ้อน มาแล้วค่ะ พร้อมด้วยหวยซองมงคลใต้ที่ทุกท่านรอคอย มาพบกันในเช้าวันนี้ เริ่มต้นในเช้าวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 ทางช่องมหาบารมีนำโชคยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เหมือนเช่นทุกคลิปนะคะ มารับชมคำเตือนกันก่อนค่ะ วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมข้อมูลแนวทางเลขเด่นสำหรับเลือกซื้อรางวัลเลขท้าย 2 ตัวหวยรัฐบาลกันต่อค่ะ กับแนวทางรางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่างประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 มาดูกันเลยค่ะ กับแนวทางหวยซองมงคลใต้ ปล่อยเลขเด็ดกันตั้งแต่ต้นงวด เซฟเอาไว้ดูเป็นแนวทางเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นกันก่อนนะคะ ว่าแม่นหรือไม่ ไม่ชอบค่อยผ่านค่ะ สำหรับหวยซองมงคลใต้ แนวทางวันนี้ 16 ธันวาคม ให้เลขชุดเด่น 3 1 6 และ 0 วันนี้เรามาลุ้นกันนะคะ กับชุดเด่นหวยซองมงคลใต้ มาดูแนวทางสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างวัน 16 กันยาได้เด่นหลักสิบล่างเลข 9 4 5 3 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 37 วัน 1 ตุลาได้เด่นหลักสิบล่างเลข 7 5 0 1 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 59 วัน 16 ตุลาได้เด่นหลักสิบล่างเลข 0 3 6 7 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 00 วัน 1 พฤศจิกาได้เด่นหลักสิบล่างเลข 3 9 1 5 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 32 วัน 16 พฤศจิกาได้เด่นหลักสิบล่างเลข 3 9 7 6 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก งวด1ธันวาได้เด่นหลักสิบล่างเลข 2 6 4 8 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 61 สำหรับงวดนี้งวด16ธันวาคม ได้เด่นหลักสิบล่างเลข
4 2 3 8
เซฟเอาไว้ดูเป็นแนวทางเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆกันก่อนนะคะ ว่าแม่นหรือไม่ค่ะ เอาละค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางหวยซองแม่นจริง ที่ให้ถูก2งวดซ้อน จากผลงานงวด16พฤศจิกาผลรางวัลที่1เลขที่ออก221เลขท้าย38ปรากฏว่าให้ถูก38จากผลงานงวด1ธันวาคมผลรางวัลที่1เลขที่ออก843เลขท้าย61ปรากฏว่าให้ถูก61มาติดตามกันกับงวดนี้ค่ะ16ธันวาคมซองแม่นจริงมีเลขเด่น2ตัวล่างได้แก่41 46 47 43 21 26 27 23 31 36 37 33 81 86 87และ83นำมาตัดด้วยเลขเด่นหวยซองมงคลใต้ ดับคู่เลขท้าย2ตัวเทพสะท้อน ดับล่างไม่น่าลงทุนของแอดสตางค์ หวยซองปักหลักสิบล่างและแนวทางอื่นๆที่แอดมินกำลังเตรียมทำคลิปจะได้นำมาฝากใน EP ถัดไปค่ะ เรามาดูเลขที่ตัดได้แล้วชุดนี้มีเลข2ตัวล่างที่น่าสนใจได้แก่31 46 26 36 86และ37ในส่วนของคู่36บังเอิญไปตรงกับเลขกระแสมาแรงจากอาจารย์เบียร์ที่ให้236และ36อีกด้วยค่ะ มาคอยลุ้นกันนะคะ ข้อมูลที่ได้เป็นแค่แนวทางเก็บข้อมูลไว้เทียบกันนะคะ ก็ว่ากันไปตามสูตรค่ะอันนี้ยังไม่ใช่ชุดสรุปของทีมงานนะคะ สำหรับภาพนี้เป็นของงวด16พฤศจิกาใช้การตัดแนวทางเดียวกันกับงวดนี้ค่ะได้เลขหางเดียวคือ38บังเอิญไปตรงกับผลรางวัลเลขท้าย2ตัวที่ออก38 สำหรับภาพนี้เป็นของงวด1ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ใช้การตัดแนวทางเดียวกับงวดนี้ ได้เลขหางเดียวคือ 61 บังเอิญไปตรงกับผลรางวัลเลขท้าย2ตัวที่ออก 61 อีกแล้วค่ะ เซฟเอาไว้ดูเป็นแนวทางเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆกันก่อนนะคะ ว่าแม่นหรือไม่ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้นะคะ สำหรับใบนี้เป็นแนวทางของ
ส สนามบินน้ำ
แนวทางของเขามีหลายสูตรด้วยกันนะคะ สำหรับใบนี้แอดมินยังไม่เคยนำเสนอค่ะมาดูสถิติกันหน่อยนะคะ เมื่อ 16 กันยายน ผลรางวัลออก 662 ล่างออก 37 ให้ถูก 26 ตัวกลับ งวด 1 ตุลาผลรางวัลออก 665 ล่างออก 59 ให้ถูกเด่น 9 ถ้าดูตามสูตรจะต้องได้ 59 งวด 16 ตุลาผลรางวัลออก 692 ล่างออก 00 ให้ถูก 26 ตัวกลับ งวด 1 พฤศจิกาผลรางวัลออก 044 ล่างออก 32 ให้ถูกเด่น 3 ถ้าตัดเล่นจะได้ 23 ด้วยค่ะ เมื่อ 16 พฤศจิกาผลรางวัลออก 221 ล่างออก 38 ให้ถูกเด่น 8 วัน 1 ธันวาผลรางวัลออก 843 ล่างออก 61 ไม่เข้าค่ะ มาเก็บข้อมูลวันนี้ค่ะ 16 ธันวาคม แถวบนให้ 349 ถ้าตัดเล่นจะได้ 34 39 49 แถวกลางจับคู่ให้เด่น 39 และแถวล่างให้เด่น 3 ตัวเดียว สำหรับใบน้ำเงินม่วงใบนี้เป็นของงวดที่แล้วค่ะ ลองเทียบดูนะคะ และมาคอยลุ้นกันค่ะ ขอให้สูตรเดินต่อเข้าอีกนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านนะคะ และขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยการกดชอบ กดแชร์ หรือจะกดขอบคุณสนับสนุนทีมงานก็กดได้แล้วนะคะ แล้วพบกันอีกนะคะ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ